ดียามเย็นของวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ด้านหน้าผมเป็นไม้ชุดนะครับ เป็นไม้ชุด ห้า ต้น ห้า ต้นนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ เป็นไม้เบาๆ จัดชุด สำหรับมือใหม่ที่อยากได้ไม้จำนวนเยอะๆนะฮะ แต่เป็นคละสายพันธุ์มีทั้งโซโคนะครับ ที่นี่ก็เป็นเขาหินซ้อนนะฮะ เขาหินซ้อนเจ้าสัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกผสมพวกโครงมรกต แล้วก็มีไม้ยักษ์นะฮะ แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านนากลายพันธุ์ผมหรือเปล่า ไม่มีดอกไปลุ้นเอา อาจจะเป็นไม้ดอกดกก็ได้นะครับ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เป็นราคารวมส่งนะครับ ไปกันสักหน่อยนะฮะ มีวันนี้ฝนไม่ตกแต่ว่าแพ็คไม้นะ แพ็คไม้ส่งต้นใหญ่ๆสุดก็ของคุณพี่สุนีนะฮะ โอ้โห น้ำหนักเยอะนะครับ เกือบ เกือบสี่สิบกิโล อ่ะ ด้านหน้าผมมาเป็นแบ่งไม้นะฮะ อ่ะ ดูทรงใบนะครับ ไม้ยักษ์ลพบุรีนะฮะ แบบนี้ ใบมะพร้าว ทรงมะพร้าวต้นนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นตระกูลยักษ์ดำลพบุรีนะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นหน้าวัง เอ หก อ่า นะครับ กิ่งเมนชัดเจนนะ กิ่งเมนชัดเจน กิ่งสาขารอบด้าน ไปเลี้ยงให้โตก็ได้ ต้นนี้ก็ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นราคารวมส่ง ส่วนตัวนี้เป็นยักษ์ดำเป็นยักษ์ดำใบสวย นี่นะฮะ แล้วก็ฟอร์มแบบนี้ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ยักษ์ดำใบสวยคล้ายๆต้นนั้นนะฮะ ที่โดนจอง นี่ฟอร์มเหมือนกันเลย ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แบบนี้ถ้าไม่ไปเออ ทำทรงเรือแล้วก็เสียบ <laughs> ทำเป็นกอแต่ว่าเลี้ยงเขาก็สวยนะครับ ต่อไปมงกุฎทองดำนะฮะ มงกุฎทองดำ นี่นะฮะ สองร้อยเก้าสิบ บาทเช่นกันนะครับ ให้ดูรอบๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ไม้สีโอ้ยผมเลยเบื่อ <laughs> เสียบไว้ตั้งนานแล้ว มันจะเป็นแบบนี้แหละ มันไม่ได้ตัดทดนะครับ มันไม่ได้ทำ พามาดูยักษ์ต้นนี้ ที่ผมชะลูด แล้วดูดอกเข้ามานะครับ ดูช่อดอก อ่ะดูลักษณะช่อดอก ใช้ได้นะฮะใบลื่นนะฮะ ใบเงาลื่นไม่ใช่ใบ ขน มีต้นนี้แหละผมสังเกตดูอยู่มันอะไรก็ไม่รู้ บรรณาที่ รอให้เลี้ยง อิ่มๆก่อนวันนี้ก็มี พระอาจารย์มาเยี่ยมนะครับมาจากจังหวัดมหาสารคาม อำเภอโกสุมพิสัยท่านทักมาว่าอยาก เข้ามาชมสวนก็มานะฮะมา ถึงก็ประมาณเที่ยงนะครับท่านก็ยกไม้ไปอยู่สองต้นต้อง ขอบพระคุณมากมายเลยนะครับพระอาจารย์ที่มาเยี่ยมวันนี้ ยังสภาพเหมือนเดิมอยู่นะครับไม่ได้ เปลี่ยนแปลงอะไร แต่หยุดสี่วันน่าจะได้งานอยู่นะครับน่าจะได้งานเยอะอยู่ ดูใบนี้รู้เลยนะครับเป็นราชินีเพชรสองแคว ส่วนเจ้านี่ผมเห็นดอกเขาออกมาดีผมก็เลย คัดมาไว้ก่อน ถ้าเจออันไหนดอกมาดีๆผมก็จะคัดนะครับ ตอนแบบนี้ยังยังไม่ค่อยสวย ไม้ที่แยกใหม่นะครับไม่ค่อยสวย เดี๋ยวรอเขาฟื้นดีๆก่อนนะฮะ เดี๋ยว มาติดตามชมกัน จริงๆผมอยากจะมาถ่ายทำโซนด้านหลังแบบนี้แหละ มันจะไม่ได้มีเสียงรถยนต์รบกวนนะครับขออภัยเวลาที่ผมทำคลิปไปผมก็จะถอนหญ้าไป ว่าสายพันธุ์นี้เข้าท่าเนาะ ดูชั้นกิ่งมันไล่ออกมาแบบนี้โอ้ นี่นะครับ อ้วน ขนาดไม่ได้ทำไม่ได้แต่งอะไรนะ เดี๋ยวมารอดูดอกกันนะครับมันเป็นถังทองเอ่อถังทองมันมีถังทองห้าแล้วก็ ถังทองดอกดก ใบก็สเปะสปะไปหมดนะฮะตัวนี้ราชินีเพชรสองแควนี่ดอกซอส แล้วก็ที่ป้ายลบก็มีนะ ทำป้ายแล้วป้ายลบโอ้ยเนาะ มันทำให้สายพันธุ์ เอ่อบางครั้งก็ ต้องอาศัย การสังเกตอัตลักษณ์จาก ต้นแม่พันธุ์เขาจากรุ่นพี่เอา สำหรับไม้ที่สวนผมนะ เวลาผมเพาะมาก็จะเป็นแบบนี้แหละ เอ่อ กลุ่มก้อน ผม ผมจะเป็นคนจำว่าไม้สายพันธุ์เนี้ยผมเอาวางตรงไหน เอ่อ ยกตัวอย่างนะฮะ ที่ขึ้นมาใหม่จะเป็นตรงนั้น ก็จะมีแถวมีป้ายหลักๆ ผมก็จะดูว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรบ้าง ส่วนนั้นจะเป็นราชินีชุดแดงอะไรประมาณนี้แหละ วันนี้ก็ได้เมล็ดเยอะอยู่นะ อย่างที่ยังไม่ได้เพาะก็เยอะ เพาะแล้วยังไม่ได้ แยกก็เยอะนะครับ ที่เป็น สายดอกทั้งหลายแหละ อ้าว คุณนะ ดอกมาแล้วพี่น้อง ดอกมาแล้ว แต่ไม้ไอ้พวกนี้กำลังสูบน้ำนะฮะ กำลังดูดอาหารอยู่ ไม่กล้ายกเว้น ยกเว้นถอนส่งทั้งกระถาง เอ้ยเอ้ย ไม่ใช่ถอนสิ ส่งทั้งกระถางพอได้ เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อน อ่า แบบนี้มีท่านใดสนใจไหมครับ ช่อดอกมาเนี่ย พวกนี้เป็นลูกของ ราชินีเพชรสองแคว อ่า เดี๋ยวนะ ถ้าถอนไปวันนี้ผมกังวล อาจจะน็อกนะครับ อาจจะน็อกแล้วมีโอกาสเน่า โอ้ให้ดูช่อดอกมาก่อนนะครับ แบบนี้นะ จะดกไม่ดกท่านดูพิจารณาเอานะครับ แต่เบื้องต้นก็มาจากไม้สายดอกนะครับ ไม้สายดอก ส่วนส่งประมาณนี้ ถ้าท่านใดสนใจแบบนี้ก็ สามร้อยแปดสิบ แต่ทีนี้ผมค่าส่งทั้งกระถางเนาะ ผมจะห่อแล้วก็ อะไรก็ว่าอะไรจะมีวิธีค่าส่ง ห้าสิบบาท หกสิบบาท ส่งทั้งกระถาง สามร้อยแปดสิบ บวกอันนี้ก็ เท่าไหร่ สี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบ เอาครับ สี่ร้อยสี่สิบ ประมาณนั้น ลองดูนะครับ พิจารณาดูตรงนี้นะครับ ราชินีชุด เอ้ย ราชินีเพชรสองแคว อันนี้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเผื่อ เผื่อมีอีก พิจารณาเอานะครับ ช่อดอก ช่อดอกมาผมถึงจะ เอามาก่อนที่จะเอาไปทำนะฮะ ถ้าทำไปแล้ว เอ่อ พอไปขึ้นไซส์ สิบสอง เนี่ย แล้วดอกมันดีๆพุ่งมา มันก็จะเป็นราคาตั้งแต่ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย พอขยับไปอีกมันก็จะขยับไปอีกเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าถ้าตอนนี้เล็กๆ แล้วก็ ยังมาไม่เต็ม ก็ให้พิจารณาเอาตามเหตุตามผลตามที่เห็นนะครับ อ่า ให้ดูร่วมกันพิจารณาร่วมกันระหว่าง พ่อค้าแล้วก็คนซื้อจะได้ไม่เป็นการ หลอกขาย <laughs> ตัดสินใจดีๆเอาประสบการณ์ในการ ดูไม้ของท่าน ดูเอานะฮะโอ้ยนี่นะฮะ อันนี้ลูกของยักษ์ดำออแบล็กมันก็แหลมแบบชอบมาก ไม้ยักษ์ของผม ดูนะฮะดูเบอร์ อวบ ดินผมก็สเปะสปะนะมัน มันก็อวบอ้วนได้นะฮะดูดูนะฮะ ไม่ได้ให้ปุ๋งให้ปุ๋ยอะไรเลยนะ เอ่อเดี๋ยวนะ ปัดอันนี้คือใบสวยใบสวยเนาะอันนี้ใบเงาเงา สนใจต้นนี้ไหมครับเดี๋ยว อ่า อ่าไม้ไม้ชุดนี้จะส่งพร้อมกระถางนี่นี่ใบเหมือนราชินีเลย ดอกดูเอานะฮะ นี่ช่อดอกมา ช่อดอกมานะครับ แบบนี้ก็สองร้อยเก้าสิบแต่ค่าส่งไปอีกหกสิบก็เป็นสามร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าเป็นต้นนี้ อันนี้ไม่เป็นไรหรอก แม่นบ่นะขูดให้ละไม่เป็นนะ จะส่งให้ทั้งกระถางนะครับเพื่อป้องกันมันน็อกแล้วมันจะเน่า <laughs> ส่วนอันนี้ใบสวยเป้ย ก็ก็ได้นะฮะต้นนี้ก็เหมือนกันส่งทั้งกระถางสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะ อ่ะเท่านี้ เดี๋ยวเดินมาเผื่อเจอนะครับ ถ้าดอกไม่โดดเด่นก็ไม่นำเสนอมามาค้นหาเขาเรียกว่า ช้างช้างเผือกอยู่ในป่า เอ่อผมก็เพาะไปตามสไตล์ไม้ของผมนะครับถ้าอันไหนดอกมาดีก็นำเสนอ แต่มันจะดีไปสุดๆไหมนั่นก็แล้วแต่นะครับ โอ้ใบเงาดอกก็ใช้ได้เนาะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้หินซ้อนเจ้าดอกดกแล้วดอกเขากำลังพุ่งนะ บางครั้งอย่าเพิ่งประมาทนะครับเห็นดอกมาแบบนี้เวลาเข้ามาเข้ามาเต็มๆยกตัวอย่างไอ้ทับทิมประกายเพชรผมมันก็ ดอกไม่เท่าไหร่นะตอนเล็กๆอ่ะมันมันดูไม่แต่บังเอิญผมเอาไปขึ้นตอแล้วมันพุ่ง ส่วนพวกนี้ก็ไม่แน่ อืมนะครับ แต่อันนี้เกาะป้ายนี่คือเห็นละอ่าเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมา เอออย่างเนี้ย เอ้าใช่เหรอ อ๋อ ตัวนี้ประกายดาวโอ้ยน้อง <laughs> ลงสนเจ้าของผมก็ได้ ดูนะดูดู ดูการต่อกิ่งแบบนี้สไตล์ของผมเนี่ย เห็นไหมครับเวลาเวลาเขาติดนี่ แทบจะมองไม่ออกเลยนะฮะขนาดขนาดเพิ่งเริ่มติดนะครับนี่ แทบจะมองไม่ออกเลย นี่ แล้วถ้าเขาโตแล้วกลืนไปเห็นไหม มันก็จะเป็นเหมือน ไม้ต้นนี้เป็นต้นใหญ่แล้วก็ออกดอกอันนี้ก็ น่าจะเพชรพินทองนะถูกต้องนะฮะ มันก็เป็นการทำไม้ ให้ต้นใหญ่ อย่างรวดเร็วสายพันธุ์ ที่ดอกดีๆแล้วก็ต้นใหญ่ เร็ว วิธีเดียวก็คือการเสียบยอดนั่นแหละที่มันเร็วที่สุด นอกนั้นก็ เพาะเมล็ดโอ้ยก็มารอดูนะครับว่ากว่าจะได้แบ่งกว่าจะได้ ไปถึงไหน กระทิงแดงนี่ก็รอเธออยู่นะ อันนี้ก็ขนมาแล้วนะครับยังขนมาไม่หมดเรื่องตอเดี๋ยวจะมาไล่เสียบอยู่แถวนี้ อืม มาดูกันว่าจะเสียบอะไรบ้าง อ้าวแสงสว่างกำลังจะหมดแล้วไฟก็ไม่ได้เปิด มาทางนี้กันหน่อยนะครับ มาติดตามดู โดนฝนถล่มก็ยังใช้ได้อยู่เนาะ มณีแดงมณีแดง <laughs> มณีแดง เอ่อนี่ครับ เขาหินซ้อนเจ้าดอกดกผมผมคง ไม่ประมาทเขาแล้วล่ะดูดูแล้วเขาน่าจะพุ่งไม่หยุด ไม้ถ้าลักษณะนี้พุ่งไม่หยุดแน่นะฮะเดี๋ยวพามาดู นี่นะครับก็มาเยอะแล้วมาเยอะแล้ว โดนฝนก็บ่ยั่นนะครับ นี่ มาเยอะแล้ว ตอนนี้ก็เช่นกันนะฮะสายเดียวกัน โชคดีไปมีมีรอบหนึ่งนะ ที่ผมเปิดเท่าไหร่นะเปิดไม่แพงมั้งน่าจะเปิด หกร้อยแปดสิบเนี่ยไม่ไป <laughs> หยุดนะครับ <laughs> หยุดไว้ก่อนให้เขากินเบ่งๆก่อนนะฮะทีนี้ ไม่ได้ละนะฮะราคาก็น่าจะ อัพขึ้นไปแปดเก้าร้อย ถึงพันนะครับต่อไปนี้ <laughs> ทีแรกพ่อค้าก็พูดในลักษณะนำเสนอเหมือนมันไม่เท่าไหร่ เราก็มารอดูไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ให้เห็นของจริงนะครับ มันจังคอยสิบ่ได้เป็นการตัวกัน เออกิ่งกิ่งไม้ยักษ์ ยักษ์บ้านวัดอ่ะ ดูช่อดอกกำลังมาแบบนี้ เดี๋ยวนะฮะอันนี้น่าจะทำราก ทำรากหรือเปล่า ถ้าแบบนี้ก็ โอ้ยคืองามแต่ละ สามร้อยเก้าสิบนะครับ อืม กว่าจะคัดฟอร์มคัดทรงเนาะ ถ้าไม่สามร้อยเก้าสิบก็จะเป็น อ่าตัวนี้ นะครับกิ่งบ้านวัด ใบประมาณนี้ดอกประมาณนี้ ใบขนนะฮะ ถ้าแบบนี้ก็ สามร้อยสี่สิบบาท อ่ะดูแบบนี้นะฮะ สี่สิบไม่ใช่อะไรหรอกครับทั้งค่าแพ็คค่าส่งมันก็ ผมก็จะเหลือสองร้อยกว่าบาทนั่นแหละ อืม ต้นนี้แปลกๆเอาไว้ดูดีกว่าเนาะ อ่าฟอร์มมันไม่เท่าไหร่หรอก ฟอร์มแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะถ้าเกิดมันดูมันเป็นสามง่ามแบบนี้ ตัดเลยนะครับ เดี๋ยวอยู่นานๆเดี๋ยวผมก็จะตัดตัดตัดก็เหลือลำเดียว ไม้ก็ต้องสร้างอยู่เรื่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น กิ่งหรือเป็นรากเราต้องสร้างไม่ใช่ว่าไม่สร้าง แต่จะสร้างแบบไหนจะสร้างจบภายในครั้งเดียวหรือ จะทยอยทยอยนะฮะไม้ที่กำลังสร้างนี่ ย่อมยังไม่สวย ไม่ทันสวยแน่นอนแต่พอเขาสร้างจบสร้างเสร็จเริ่ม ค่อยเป็นรูปเป็นร่างโอ้ยสุดยอดฮะ เว้ยอะไรนี่ไม้เสียบหรือไม้อะไร สร้างมันเถอะ <laughs> เอามาอย่างอีกนี่ อ๋ออันนี้ผมเสียบ เสียบบนตอไม้ตระกูลยักษ์ซาอุนะฮะ ส่วนเสียบอะไรนี่ไม่รู้ เสียบ อืมเหมือนเหมือนราชินีอะไรสักอย่าง น่าจะเป็น น่าจะเป็นราชินีไอ้ไอ้นี่นะเพชรพิสิทธิ์นะ นะครับ โตขึ้นก็สวยเนาะแบบนี้ แบบนี้ก็เท่าไหร่นี่ อืมไม้ดอกดกหรือว่าราชินี สองร้อยเก้าสิบนะครับสองร้อยแปดสิบก็ได้สองร้อยแปดสิบ อันนี้น่าจะเสียบบ้านนา ปล่อยไปนะครับ มาโซนนี้ก็เหมือนเดิมยังไม่มีอะไร <laughs> นี่นี่นี่กิ่งของไอ้กิ่งตอนนะกิ่งตอนหินซ้อนดอกดกกันแหละ รอดูดอกเอานะครับ เดี๋ยวได้ดูแน่นอน นั่นนั่นเห็นไหม โชคพัชรีเดินมาเดินไปพูน โอ้โห แรกๆมันก็กระปิดกระปลอยแต่ไปไปมามาเขาก็เบ่งขึ้น เพราะว่าผมจะ รู้จักดีนะครับรู้จักดีเดินมาทางนี้ พูนอันนี้ก็ยังไม่เต็มนะฮะยังไม่เต็มยังไม่เต็ม อ๋อยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะอันนี้ พอเวลาดอกไม่มาเขาก็ดูเหมือนไม้ทั่วไปธรรมดา ไม่ได้โดดเด่นอะไร เอาน่าจะหมดแนวรีวิวแล้ว สวนก็ไม่ได้มาจัดสักทีก็พาดูของเก่าไปก่อนนะครับ พอได้แก้ เหงาแก้คิดถึงคลายกระใส โอ้ยนะฮะ ถ้าดูดูดอกจะขนาดไหนนะครับ ลุงกวางนะ สายลุงกวางนะ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับผมเคยขายเท่าไหร่นะพันกว่าบาทมันบ่ไป <laughs> ตระกูลมงกุฎทองดำนะฮะ อันนี้ ก็สวยดีอยู่นะ ดูฟอร์มกิ่งชั้นดูรากนะครับ ดูราก รอบอยู่เด้ครับ นี่ รากก็รอบอยู่นะ ก่อนเปลี่ยนดินนี่ ดูช่อดอกนะฮะ มงกุฎทองดำดอกดก ให้ดูชั้นกิ่งนะครับ เอาสักหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะต้นใหญ่ๆนะอ่างเบ้อเร่อ นี่ไงครับที่ว่า พี่น้องของเจ้า มณีแดงนะฮะ ดูใบ ส่วนนี้ยักษ์อะไรไม่รู้สงสัยเก็บเก็บไว้เล่นนะฮะ อ่ะ หมดแสงสว่างแล้วครับไฟผมก็ไม่ได้เปิด สำหรับคลิปนี้นะฮะ พอได้เข้ามาทำคลิปทักทายกัน ทักทาย พอได้ยืนยันตัวตนนะครับก็ต้องขออนุญาต จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ